สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนที่ดึงดูดมาเจอคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็คือ Random of Love ใน EP ที่ 16 แล้วนะคะ หัวข้อ topic ที่น้ำจัดทำขึ้นก็คือ เราจะไปดูกันว่าใครนะคะที่เขาแอบชอบคุณอยู่ ลักษณะเป็นยังไงนะคะ เราก็จะไปตามล่าหาเขาคนนั้นกันค่ะเพื่อนๆ พลังงานเป็นพลังงานรวมเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าสลับกันในฝั่งตัวตนของเขาหรือคุณหรืออาจจะต่อเนื่องมาจาก EP ที่แล้ว หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ไปเลยก็ได้นะคะ เข้ามาฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ป่ะ เราก็จะไปเริ่มกันเลยนะคะ มาทีนี้นะคะ เราก็จะไปดูกันว่าใครที่เขาแอบชอบคนที่มาเจอ Random นี้เนาะ ขอดูพลังงานของเขาคนนั้นหน่อย เดี๋ยวล้างก่อน ขอพลังงานของคนที่แอบชอบคุณหน่อยค่ะ เขาคือใคร เด็กถือถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วย อยากจะมอบความรัก ให้คุณนะคะเนี่ย อยากเข้ามาสารภาพรัก สเตนรีเวิร์ดแต่ไม่กล้าพอนะคะ โอเค 9ไม้ อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> น้ำขอแค่3ใบชัดๆพลังงานของเขาเนาะ หนึ่งที่เห็นจากหน้าไพ่เลยนะคะ เขาน่าจะมีอายุที่น้อยกว่าคุณนะคะ คนคนนี้เนาะ ถ้าเขาไม่ได้มีอายุน้อยกว่า เขาอาจจะเป็นคนที่หน้าเด็กก็ได้นะคะ หรือว่ามีนิสัยเด็กๆ แบบตะมุตะมิน่ารักนะคะ เป็นคนที่พูดจาหวาน เป็นคนที่คำพูดคำจาของเขาเนี่ยจะมีเสน่ห์มากๆนะคะ เขาจะเป็นคนที่แบบ น่ารัก มีความเป็นเด็กในตัวเองสูง มีความขี้อ้อนนะคะ ขี้เอาใจ แล้วก็ ตัวเขานะคะ แอบชอบคุณมาก หนึ่งถ้วยนะคะ เขาอยากจะแบบ เข้ามาบอกให้คุณรู้ถึงความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ ว่าเขาคิดยังไง แต่เขาไม่มีความกล้ามากพอที่จะเข้ามานะคะ คนคนนี้เนาะ อาจจะแบบ กลัวก็ได้กลัวคุณจะปฏิเสธนะคะ เลยไม่กล้าที่จะเข้ามาสารภาพรัก หรือว่าอาจจะ ยังไม่พร้อมอะไรประมาณนั้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ที่น้ำเห็นเนี่ยตัวเขาชอบคุณจริงๆ แล้วก็ชอบมากด้วย น่าจะมีแบบ พลังงานของลัคนาราศีสิงห์หรือว่าธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก หรือว่าลักษณะเป็นแบบนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอักษรของเขากันนะ ว่าจะเป็นใครได้บ้างนะคะ มา ขอตัวอักษรชื่อของเขาคนนั้นที่แอบชอบคุณหน่อยค่ะ น้องขอเขย่าก่อน โอเค อีกตัวหนึ่งปุ๊บ <laughs> ตัวแรกนะคะ ก็จะมีตัว R ตัว C ตัว O นะคะ ตัว G ตัว M ตัว V ตัว I นะคะ ตัว Z ตัว T ตัว G ตัว X ตัว S นะคะ ตัว J ตัว U แล้วก็ตัว Z อีกแล้ว อาจจะอยู่ในชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลของเขาคนนั้นก็เป็นไปได้เนาะ คนที่เขาแอบชอบคุณอยู่นะคะ มา ทีนี้นะคะ น้ำขอข้อความจากเขาหน่อย ถ้าเขาสามารถที่จะพูดอะไรกับคุณได้เนาะ เขาจะพูดประมาณไหนคะ เดี๋ยวเราจะใช้ข้อความหัวใจกันวันนี้เนาะ หัวใจว่าไง อ่ะ เอาใบแรกเลยแล้วกัน ดวงตาคู่นั้นนะคะ เขาชอบดวงตาของคุณมากๆ เขาชอบสบตาคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ โดยเฉพาะดวงตานะคะ มาต่อกัน เขาบอกว่าอย่าเศร้าสิ ยิ้มเยอะๆ เปิดใจให้เราหน่อยได้ไหม เขาอยากให้คุณเปิดใจให้เขานะคะ คนอะไรเท่สุดๆนะคะ ถ้าเกิดเขาเป็นผู้หญิงเนาะ แล้วคุณเป็นผู้ชายมาดูคลิปนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนแบบ smart smart นิดนึง ดูเท่ๆ แบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาบอกว่า เธอเป็นที่ชาร์จพลังของฉันนะคะ ทุกครั้งที่เขาได้เห็นคุณนะ เขามีความสุขมากนะคะ เป็นความรู้สึกแบบเหมือนเราแอบชอบใครเนาะ เราเห็นเขาเราก็ happy อะไรอย่างเงี้ย นี่คืออาการเขาที่มีต่อคุณเลยนะคะ และเขาฝากใจของเขานะคะเนี่ยมากับดวงดาวผ่านเพลงนะคะ มาถึงคุณให้คุณได้รับรู้นะคะ ว่าเขาชอบคุณ ใต้สำรับไม่เกี่ยว เอาแค่นี้พอ <laughs> เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะนะคะ โอเคนะ ขอข้อความภาษาอังกฤษนิดนึงเนาะ สัก2ใบพอแล้วกัน ค่อยไปดูเพลงนะคะ ข้อความจากเขา เขาบอกว่า miss you นะคะ เขาคิดถึงคุณMy star นะคะ เขาบอกว่าคุณอ่ะ คือแสงดาวเห็นปะ ฝากใจมากับดาวนะคะ เพราะคุณคือดวงดาวของเขา คือคนที่เขาชอบนะคะ เป็นเหมือนกับแสงสว่างในยามค่ำคืนประมาณนั้นนะคะ มาขอคำแนะนำให้ความสัมพันธ์นี้หน่อย ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ แบบ ปล่อยให้แบบมันดำเนินไปเองเนาะ เมื่อถึงเวลาถ้าเขามีความกล้ามากพอเขาจะเข้ามาหาคุณเองนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขามาชอบคุณเนาะ มาทีนี้น้ำก็ขอเพลงนะคะ ให้กับความสัมพันธ์นี้หน่อย ถ้าตัวเขาสามารถจะบอกคุณผ่านเสียงเพลงได้ เขาจะบอกผ่านเพลงไหน ไหนขอเพลงสิ <laughs> ชอบจริงๆด้วยนะคะ โอ๊ยโอ๊ยอ่ะเพื่อนๆเคยฟังไหมคะ แบบของพี่เบนอ่ะเพราะมากเลยนะคะ อยากร้องนะคะ กลัวเสียงเพี้ยน <laughs> เพลงโอ๊ยโอ๊ยนะคะ ของพี่เบน ขออภัยที่น้ำขำนะคะ พอดีน้ำแบบไม่คิดว่าเพลงนี้จะออกมานะ <laughs> เพลงไทยอีกเพลงหนึ่งนะคะ ฝันถึงแฟนเก่าของทีแมนดาวนะคะ บางทีในคลิปนี้อาจจะมีพลังงานเก่าๆซ่อนอยู่ก็เป็นได้ มา ต่อไปเพลงสากลหนึ่งเพลงนะคะ เพลงนายนะคะของ ซาแมนธานะคะ ลองฟังในฉบับแปลไทยเนาะ อาจจะเข้าใจความรู้สึกของเขามากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะ ขอให้ทุกคนสมหวังในความรักนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย